สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center นะครับ ผมเจอกันแบบนี้ฮะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มหัวค่ำประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันประจำเลยทั้งใน YouTube แล้วก็ในกลุ่ม About นั่นเองนะครับ ก็ ใครที่ดูอยู่ทาง YouTube นะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วรู้สึกเฮ้ยฉันอยากร่วมกลุ่มใน Facebook ด้วยนะฮะ คุณก็ดูลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้าร่วมได้เลยครับ เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยเราจะไม่ใช่แค่อัปเดตแบบนี้ แต่ว่าเรายังมีสอนในเรื่องการใช้ robot เทรดนะครับทำ day trade แบบปลอดภัยนะเทรด spot นะครับ ไม่มีพอร์ตแตกแต่มีดอยแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ลองไปศึกษาไปใช้กันดูก็แล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันดีกว่า ต้องอัปเดตหน่อย อันนี้ มันเพิ่งจะมาเมื่อวานเลยนะใน Binance นะครับ กับ ApeCoin นะฮะ ก็คือเป็นเหรียญที่มันมาจากไอตัว Bored Ape Yacht Club อะครับ ซึ่งเป็น NFT ที่ขายราคาสูงมากแล้วโด่งดังไปทั่วโลกนะฮะ พอ ทางพี่ตี CC เนี่ยเขาเอา ApeCoin เนี่ย มาใส่ไว้นะครับใน Binance นะฮะก็บอกเลยว่ามาแรงไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะครับ คือวันนี้ไม่รู้แหละว่า Bitcoin จะแดงหรือไม่แดงคุณมาดูนี่กันดีกว่านะฮะ มาดูตรงนี้ นี่ผมเปิด Binance ให้ดูนี่ฮะ ตัวแอปนะฮะ ApeCoin ตอนนี้นะ 14.9 แล้วนะฮะ คือเมื่อวานเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยมันไปถึง 28 ดอลลาร์นะครับ แต่พอวันนี้มันก็เริ่มไต่ครับ ไต่มาจากประมาณ 7-8 เหรียญนะประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ คือมันต้องขึ้นไปสูงแล้วก็ตกก่อน นี่คือเป็นธรรมชาติของเหรียญทุกเหรียญเวลาเข้าตลาดใหม่นะครับ แล้ววันนี้มันก็มีแต่ขึ้นเรื่อยๆครับ ค่อยๆทะยานทะยาน อันนี้ฮะ นี่คือกราฟ 15 นาทีนะฮะ 15 นาทีเห็นไหมครับว่ามันค่อยๆทะยานขึ้นทะยานขึ้นแล้วมันก็จะมาตอนนี้เริ่ม sideway ละนะ อาจจะมีพุ่งขึ้นไปอีกนะฮะ พอมาดูในกราฟ 1 ชั่วโมงยังเป็น ในแบบขาขึ้นเป็น bullish อยู่นะครับ พอเป็นกราฟ 4 ชั่วโมงก็เห็นอยู่ว่ามันก็ยังเป็น bullish นะ ถึงมันจะมีแดงบ้างเป็นธรรมดา มันต้องมีย่อกันบ้างอ่ะ มันจะเขียวหมดมันดูเป็นไปไม่ได้นะครับ พอเป็นกราฟวันปุ๊บเนี่ยมันยังแค่ 2 แท่งเขียวอยู่ยังเทียบอะไรไม่ได้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยลองดูที่ 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงเป็นตัวอย่าง ใครที่อยากจะเข้าเหรียญนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะบอกว่าไงดีล่ะ ผมไม่ได้แนะนำหรือว่าเชิญชวนว่าจะต้องเทรดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสนใจคุณลองชั่งใจเอานะฮะ ส่วนตัวผมเข้า วันนี้แหละตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แล้วพอเข้าปุ๊บ มันบวกกำไรเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะฮะทำกำไรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือถือยาวๆไปเลย นะ คือเพราะเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก คือเราอยากจะซื้อถือยาวไปอยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ ถ้าเกิดดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีบัญชี Binance อยู่แล้ว คุณสามารถซื้อได้นะครับ ใช้ USDT ก็ซื้อได้นะครับ ผมเล่นถึงขั้นแบบว่าเหรียญไหนผมติดดอยอยู่ใช่ไหมผมขายแล้วผมก็เอามา all in ในเหรียญนี้เลย เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะบวกไปได้แค่ไหนนะครับ อันนี้อย่าทำตาม อย่าทำตาม แต่ถ้าเกิดว่าคุณพอใจคุณก็ทำได้นะครับ ก็เนี่ยเหรียญนี้คือเหรียญที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมันเจ๋งแล้วมันเพิ่งเข้านะครับเนี่ยตอนนี้มันมี จับ 3 คู่นะฮะมีแอปกับ USDT นะฮะแอปกับ BUSD แล้วก็แอปกับ BTC นั่นเองนะครับก็คุณก็ลองเข้าไปดูกันก็แล้วกันนะไปซื้อขายกันดูนะครับ อ่ะผมว่านี่เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับเหรียญแอปนะฮะเนี่ยหน้าแรกเนี่ยมันบวกมานะแอป BUSD เนี่ย 1,300 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ 1,300% นะฮะภายในวันเดียวนะเมื่อเช้ายังประมาณแบบ 800-900% นะฮะพอผมซื้อปุ๊บมันขึ้นมา 1,100 โอ้ยพระเจ้าดีใจมากเลยจนแบบสักพักพอบ่ายๆขึ้นไปถึง 1,400 1,500% นะครับแล้วก็ย่อลงมาหน่อย อ่ะดูกันว่าคืนนี้และพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับไม่แน่ครับมันอาจจะไปไกลกว่านี้ก็ได้ ไม่รู้จะเขาเรียกอะไรอะเราคาดไม่ได้แต่ดูตามกราฟเนี่ยโอกาสขึ้นยังมีอีกนะครับแต่มันอย่างว่าเลยฮะนี่คือ Cryptocurrency ฉะนั้น ก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะบริหารความเสี่ยงให้ดีก็แล้วกันแต่ผมเชื่อในพี่ตี CC อย่างหนึ่งคือ เขาคัดของเจ๋งเข้ามาเลยอะนะตอนนี้ตอนแรกมีการแบบวิเคราะห์กันว่าจะเอาเหรียญมีมนั้นเหรียญมีมนี้เข้ามาไหมอะไรมาไหมลุ้นกันให้ตายฮะพี่ตีมาถึงแกโป้งมาเลยฮะเพราะว่า Bored Ape Yacht Club มันดังก็เอา ApeCoin ใส่เข้ามาเลยก็แล้วกัน อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับใน Binance นะฮะใครยังไม่มี Binance นะฮะในกลุ่มมีสอนอยู่แล้วว่าสมัคร Binance ทำยังไงนะครับ มีถ้าเกิดคุณไม่มีลิงก์สมัครคุณทักหาผมหรือหาเพื่อนคุณก็ได้ที่มี Binance อยู่แล้วขอลิงก์สมัครจากเขานะครับมันจะได้มี Affiliate โปรแกรมให้เพื่อนด้วยนะก็เอาเป็นว่าตามนี้กันละกันนะครับไม่ได้เชิญชวนชี้ชวนให้ว่าจะต้องมาลงทุนใดๆนะครับถือว่าเป็นการให้ความรู้แล้วก็บอกต่อกันละกันเป็นการเขาเรียกว่า ชี้เป้าว่ามันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคุณสนใจคุณก็ไปจัดการดูแลกันเองกันละกันนะครับในเรื่องของ ApeCoin นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะโปรดใช้วิจารณญาณในการเลือกลงทุนนะครับผมนะวันนี้หวังว่า ข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับยังไง ฝากรายการนี้ด้วยนะครับแล้วฝากกลุ่มนี้ด้วยฮะ About Tech Learning Center นะครับอยากเติมพลังให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะทั้งรายการนี้แล้วก็รายการอื่นๆด้วยนะฮะในช่องของผมเองเนี่ยก็ตรงนี้เลยฮะ True Money Wallet หรือ KBank หรือถ้าเป็น USDT หรือ BUSD ก็ดูจากลิงก์ที่เป็น address ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ